ขอบคุณรางวัลจากเพจบิ๊กเฮนด้วยนะคะ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
แม็กหมด ชีวิตผมมาเกือบจะ ไม่เป็นไรครับพี่ผมถือได้
นี่
อยู่ติดมือก็ดีใจแล้ว ขอบคุณเจ้าของรางวัลจากเพจด้วยนะครับพี่ มีอะไรจะบอก
ต้องเลย
แม่คุณ หน้าหวาน
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
สงสาร
ขอบคุณนะครับ
พี่ชาย ไม่เคยรักใครเชื่อไหมการดา
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
แค่เพียงเจอหน้านวลน้องก็ดังถูกต้องไปด้วยมนตรา
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เคยเจอหญิงใดจะงาวิไลบาดใจบาดตา
ปากดี
ไม่ใช่พี่จะแกล้งชมมาหลอกตากลมให้ตรมอุรา เชื่อพี่เถิดนา สัญญากับน้องก็ได้
คำชายไรเหลือ ผู้เสือ สตรี เห็นมามากมีเจ็บช้ำดวงใจ
ติดเองบริการตัวเอง
ไม่เธอจะได้ของถูกหลอกให้รอแล้วก็หนีหาย
จ้า
เมื่อข้าวยังไม่ทันดำก็ต้องเจ็บช้ำระกำดวงใจ
ทำไมอ่ะ เชื่อกับผมเถอะ
พอลองไปเชื่อคำย่อต้องคงช้ำรอต้องรอรำไป แล้วพี่เป็นไหม
ไม่เป็น
เปิดใจ จริงไหม
อุ้ย
ว่าจะ
ยืนซึม
ไม่ต้องเลย
ฟังสาว
ไม่
ปวดร้าวสวงใน
ดราม่าอีกแล้ว
เหมือนคนเป็นไข้แต่ไม่มียา
ไม่เชื่อหรอก
เห็นที่จะต้องตัดใจ
จะตัดง่ายๆอย่างไรพี่จ๋า
ก็ใจของเจ้าไม่รัก
อย่างอ่อนมากนักไปเลยพี่ยา
งั้นเราก็มาควงแขน
ถ้าอยากเป็นแฟนพี่ต้องสัญญา
เชื่อยัง มัดจำแก้มขวา
อย่านะ ขายหน้าผู้ชม
ใครหน้าใครเขา ไม่หรอก
อายเขาน่า
สนุกกันต่อไปจ้า
เห็นไหมเนี่ยเขามองกันเยอะแยะเลย
มองไม่เห็นนะเพราะล่มบังหมดแล้ว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องอ่ะบางช่อชอบทำผู้หญิงอ่ะโกรธอยู่เรื่อยเลยนะ
ก็บอกไปแล้วว่าความจริงเป็นยังไงอย่าโกรธเลย
จะเชื่อดีไหมเนี่ย
จริง
เชื่อ เฮ้เฮ้
ดูซิว่าฝนกับลิเก ใครจะหยุดก่อนกัน
สงสัยแดนเซอร์จะกลัวฝนไม่มีแรงกันเลย
แรกพบเธอช่างน่ารักพอได้เห็นพักก็นึกรักเธอแล้วสิ ยิ้มนิดยิ้มหน่อยคนดีดูสิดูสิทำเป็นคนขี้งอน
แรกพบพอได้เห็นทักมาชมว่าน่ารักเธอทำปากบอน มาว่าหาว่าฉันขี้งอนผู้จาอ่อนๆจะงอนแล้วทำไม
หยอกนิดอย่าเพิ่งคิดใจน้อยเดี๋ยวหน้าเป็นรอยยิ้มหน่อยนะสามวัย
ไม่ต้องเลย
ยามยิ้มช่างประพิมพ์ประภัยดูสิแก้มเป็นใยช่างถูกใจพี่จริง
ทำหน่อยจะไม่ไงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดวงไว้เหมือนลิง
ลิงชัดๆทำไมอ่ะ
ฉันตามเธอไม่ทันจริงๆอย่างนี้ผู้หญิงนะเขาจึงไม่แลอย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อจิ้งจกลูกชายตุ๊กแก
รักเธอแน่วแน่ลูกพ่อตุ๊กแกไม่เคยโกหก
อย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อจิ้งจกลูกชายตุ๊กแก
รักน้องแน่วแน่ลูกพ่อตุ๊กแกไม่เคยโกหก
จะเชื่อดีไหมเนี่ย
เชื่อได้
ลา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 
หยอกนิดอย่าเพิ่งคิดใจน้อยเดี๋ยวหน้าเป็นรอยยิ้มหน่อยนะสามวัย
จ้า
ยามยิ้มช่างประพิมพ์ประภัยดูสิแก้มเป็นใยช่างถูกใจพี่จริง
ทำหน่อยทำยังไงเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวร้ายดวงไว้เหมือนลิงฉันตามเธอไม่ทันจริงๆอย่างนี้ผู้หญิงเขาจึงไม่แลอย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อจิ้งจกลูกชายตุ๊กแก
รักเธอแน่วแน่ลูกพ่อตุ๊กแกไม่เคยโกหก
อย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อจิ้งจกลูกชายตุ๊กแก
โอ๊ย รักน้องแน่วแน่ลูกพ่อตุ๊กแกไม่เคยโกหก
ไม่เคยโกหกเลยเหรอ จริงอะ
ไม่เคยเลย
สาบาน
สาบานทำไม
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
เชื่อแล้วนะ